สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้อยู่ที่จังหวัดตราดนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าที่นี่นะคะเขาบอกว่ามีของดีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นการรวมกลุ่มกันนะเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งแล้วก็มีสินค้าทางการเกษตรเนี่ยเข้ามาให้กับคนตราดให้กับจังหวัดใกล้เคียงที่คนที่สนใจในเรื่องของสินค้าเกษตร ที่เป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์นะคะได้เข้ามาช็อปนะคะได้เข้ามาชิมมาเลือกกันที่ตลาดเช้าที่นี่นะคะของจังหวัดตราดค่ะ ซึ่งด้านในจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวตามเจี๊ยบไปกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านเกษตรค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านเกษตรจังหวัดตราดนะคุณชยุทธกิจนนทแก้ววันนี้จะพาเราชมตลาดทางการเกษตร แต่ก่อนที่จะเข้าตลาดตามมาตรการป้องกันสถานการณ์โควิด สิบเก้า ต้องทำไงคะท่านเกษตรคะ
ครับผมก็มีขั้นตอนนะครับ มี
ค่ะ
คือต้องมาวัดอุณหภูมิก่อน สามสิบหกจุดเจ็ด
ปกตินะ
ปกติ
ค่ะ เข้าตลาดได้
แล้วก็ลงชื่อนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการลงชื่อนะเพื่อที่จะเข้าไปช็อปอย่างสบายใจนะคะทั้งคนซื้อคนขายนะคะ
ครับผม แล้วก็ มีอันนี้ด้วย
โอเค
เราก็ทำตามมาตรการทุกอย่างเพราะว่าตลาดเป็นแหล่งที่อยู่ชุมชน
ใช่ค่ะ
คนมาหลากหลายเนาะ
ใช่แล้วต้องทำตามมาตรการ
มาแต่ละถิ่นแต่ละที่เราป้องกันไว้อยากรู้ที่มาที่ไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะท่านเกษตรคะในเรื่องของการมาเปิดสินค้าให้กับชาวบ้านในพื้นที่เราคิดว่ามีผลดีกับชาวบ้านในพื้นที่ที่เขามาออกร้านนี้ยังไงบ้างอะคะ
ได้ที่นี่มีสตอรี่ประมาณสักเจ็ดปีแล้วเนาะ
อืม
เริ่มตั้งแต่เป็นเต็นท์ง่ายๆ
ค่ะสินค้าตรงนี้นะคะเป็นความภาคภูมิใจที่เห็นว่าวันนี้เช้ามายิ้มแย้มแจ่มใสในการเปิดตลาดนี้ดีอย่างไรกับคนที่มาขายคะท่านเกษตรช่วยบอกคุณผู้ชมทางนี้หน่อย
ดียังไงกับคนที่มาขาย
อ่า
นะดียังไงอ่ะให้เขาตอบดีกว่า
อ่าคุณป้ามาออกร้านนี้ดีไงบ้างจ๊ะ
ดียังไงกับการที่มาขาย
ก็ ดีที่ หนึ่งคือได้พบปะสังสรรค์
อ่า
คนนู้นคนนี้คนนั้นแหละคืออย่างสวอย่างป้าเงี้ยเนาะถ้าถ้าอยู่บ้านเนี่ยมันเหงานะออกมาอย่างเงี้ยได้เจอกัน
อ๋อ
แล้วก็ได้ขายเวลาเราขายของเนี่ย เวลาเอออันนี้ดีอันนี้ดีฟ้าให้เราเอ่อมีกำลังใจที่จะขายได้ค่ะ
อืม อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มที่เอามาขาย
ใช่ค่ะอันนี้ของอันนี้อันนี้คือผลิตภัณฑ์หลักค่ะ
ค่ะ
อันนี้หลัก
อันนี้
หลักเป็นน้ำพริกค่ะ
แปรรูป
ค่ะแปรรูปวิสาหกิจชุมชนอันนี้
และตัวไหนที่
ส่วน
เพิ่มขึ้นมาอันนี้เป็นครัวเรือนเลยนะเครื่องแกง
ค่ะเพิ่ม
ทอดมันสดๆเลย
อืม
ทอดมันอะไร
โอ
อินทรีย์ล้วนๆทะเลตราดนี่นะ
้
หนูเคยกินป่ะปลาอินทรีย์อ่ะ
อันนี้ค่ะ
นี่คนกทม
จ้า
นะ คนกทมมาแต่เช้าเลยอ่ะ
อินทรีย์ล้วนๆทำเองเลยนะคะป้า
ค่ะ
ทำเองเลยเนาะ
ทำเองปลาเราไม่ได้ต้องคนอย่างอื่นเอาปลาอินทรีล้วน
ค่ะ ปลาอินทรีย์ล้วนๆ
ปลาอินทรีย์ล้วนๆ
ที่ปลาอินทรีเนี่ยคือของเราไม่ปนเนี่ยมัน
แสดงว่าป้าพงนี่ขายความจริงใจถึงกล้าเอาน้ำพริกมาโชว์แบบนี้ได้
ทอดให้เห็นเห็นเลย
นี่ล็อตสุดท้ายเก็บไว้ด้วยนะเดี๋ยวกินนะ
ค่ะ
โอเคนะครับผม
นั่นนะคะก็ถือเป็นสินค้าชุมชน
สวัสดีครับ อันนี้สากลฟาร์มมีปลา
อันนี้ปลานวลจันทร์
โอ
นวลจันทร์
้
เอ้ย
นี่ไงปลานวลจันทร์เหรอ
นวลจันทร์ที่ถอดก้างอ่ะเคยกินยัง
ยังค่ะ วันนี้ต้องได้ชิมนะปลานวลจันทร์
เอาละเดี๋ยวเดี๋ยว
หกตัวเนี่ยถอนกั้งถอนถอนกั้งอ่ะ สองชั่วโมง
โอ้มันใช้เวลานะคะ
ถอนก้างสองชั่วโมงแล้วสีทำไมมันต่างกันอ่ะ
ก็มันแล้วแต่ละถอด
อันนี้นวลจันทร์ อันนี้นวลอาทิตย์อ่ะ
<laughs> สีจะเกรียมหน่อยแต่ก็จะจะกรอบจะกรอบ
สีจะเกรียมนะ
เนี่ยผมงอกเลยอ่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวหนึ่งตัวนี่ลงสีมาเองนะครับเนี่ย
ค่ะโอ
โดยคนตราดนะ
้
อยากรู้เม็ดข้าวตราดผอมหรืออ้วนเนี่ย ผมอยากให้คนตราดดูแลจะใส่ใส่ เอ็น พี เค ได้สัดส่วนแล้วมันจะอ้วนขึ้นมานิดนึง
โอ้นี่ไงเป็นของจังหวัดตราด เป็นของดีของตราดเลยทีเดียวเนาะเนี่ยดู
ของดีของตราดเป็นที่เชิดหน้าชูตาเลยนะครับอันนี้หนึ่งถุงนะกินเป็นป่ะ
อืม ข้าวหมากเหรอคะ
เขาบอกคนเราเดือนหนึ่งต้องกินอย่างนี้ด้วยนะ กินเพื่อให้มี
ค่ะ
แบคทีเรียที่มีประโยชน์ไข่ไก่อารมณ์ดีมีด้วยนะครับ
ใช่
ที่ตราดคนตราดก็มีอารมณ์ดีนะ
จ้ะ
นะที่ลองหัวเราะที่กินไข่ไก่แล้วหัวเราะไงอารมณ์ดีต้องหัวเราะป่ะ
ผักที่อยู่ข้างๆเราไก่เราปลูกไป
อ๋อนี่ผักว่าข้างแล้วไก่สวัสดีครับ
อ๋อ ลุงบันเทิงค่ะ
เนี่ยหวีใหญ่จังลุงนี้
โอ้
น้ำหนักเท่าไหร่ นี่ที่สวนเองหมดเลยอ่ะ แล้วมาขายตลอดแล้วเราจันทร์พุธศุกร์ก็มีเวลาผลิตทันอ่ะ มาวันพุธวันเดียว นี่เขาเรียกว่าครูเรนครูทำจริง
ก็ผักก็ ค่ะผักปลอดสารเนาะ
ครูทำจริงผักปลอดสารและเป็นโครงการเกษตรอาหารกลางวันของโรงเรียนตชดบ้านเขาฉลาดครูคนนี้ทำจริงจริงๆเลย
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ผมไปถึงบ้านแล้วแล้วนางพญาก็ทำจริงด้วย
อืม
นะบ้านเขาล้อมไปด้วยผักนะฮะมีโลโก้นะ สวนผักครูเริน
จ้ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะท่านเกษตรจังหวัดตราดก็พาเราชมตลาดนะคะก็จะมีทุกวันไหนคะท่านเกษตรคะตลาดนี้
จันทร์พุธศุกร์ทุกเช้า
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะมาที่จังหวัดตราดแล้วมาพักค้างมานอนที่นี่อยากจะเข้ามาที่นี่ชมสินค้าเกษตรให้มาจันทร์พุธศุกร์
อ่า ใช่ ซื้อสินค้าเกษตรยืนยันว่าทุกส่วน
นะ ค่ะ
เป็นผักที่ปลอดภัย แล้วก็ทุกครั้งเดี๋ยวจะเก็บผักนี่ไปตรวจ
ตรวจด้วยอ๋อ
ตรวจเพื่อ หาสิ่งปนเปื้อน
ค่ะ
ว่าการผลิตถูกวิธีไหมแล้วจะแจ้งผล แจ้งผลเสร็จแล้วถ้าใครผลิตหรือมีสารปนเปื้อนซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
อืม
เราอยากให้ทุกคนที่มาจ่ายตลาดนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะเห็นไหมคะ
นั้นเราจะบอกว่าของท่านการผลิตยังไงเราก็มีสตอรี่
ค่ะ
ขายความจริงใจ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะท่านเกษตรจังหวัดตราดนะคะคุณชยุกิจนนทแก้วที่มาพาเราเดินชมนะคะแล้วก็ได้รู้สินค้าที่นี่ดีอย่างไรคุณภาพสุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ครับ ครับผมขอบคุณครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะถ้ามาจังหวัดตราดแล้วเราต้องได้มารับประทานหรือว่าต้องมาชิมอันนี้ให้ได้เดี๋ยวว่าจะเป็นอะไรนั้นนะคะตอนนี้ค่ะนั่งอยู่กับคุณกระเกตแล้วนะคะสังเวียนทองค่ะนะคะแต่วันนี้เนี่ย จะมาทำหน้าที่แนะนำให้เราได้รับฟังว่า ทำไมมาตราดถึงต้องมารับประทาน สิ่งนี้นี่คืออะไรคะ
ครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับเป็นต้มเลือดหมูนะครับต้มเลือดหมูประสานบริการนะครับซึ่งมีตำนานมาไม่น้อยกว่าร่วมๆสามสิบปีแล้วนะครับซึ่งเป็นเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดตราดอย่างหนึ่งซึ่งผู้คนที่มาเที่ยวจังหวัดตราดจะต้องมาแวะเยี่ยมเยียนแล้วก็ต้องทาน
อืม ค่ะ
ต้มเลือดหมูประสานให้ได้
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ทุกๆเช้าที่นี่ก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่หกโมงเช้านะฮะแล้วก็จะเริ่มวุ่นวายเหมือนกับมีงานเลี้ยงอย่างเงี้ยครับทุกวันซึ่งเป็นบรรยากาศเปิดโล่งแล้วก็เป็นกันเองครับ
ค่ะ
ซึ่งสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรเด็ดที่ คุณพ่อประสานเนี่ยนะครับได้คิดค้นขึ้นมาว่าทำขึ้นมาแล้วก็มีน้ำน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเอง
เป็น
นะครับ
อืมเดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นตามใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นสูตร เป็นสูตรที่ทำขึ้นมา
ค่ะ
สามารถปรุงได้แล้วก็เป็นน้ำจิ้มได้ด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งก็จะเป็นสูตรเฉพาะซึ่งเราใช้วัตถุดิบซึ่งเป็นของธรรมชาตินะครับเป็นมะขามนะครับพริกกระเทียมต่างๆนะครับเป็นส่วนผสม
ค่ะ จะเป็นสูตรสูตรเฉพาะของที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าอาจจะไปรับประทานแต่ละที่อาจจะแตกต่างกันไปเนาะแต่ถ้ามาที่นี่รับรองได้ว่าสุดยอดเพราะว่าจะโดดเด่นในเรื่องของน้ำจิ้มที่เป็นสูตรเฉพาะแล้วก็ความกลมกล่อมของต้มเลือดหมูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ความกลมกล่อม ใช่ครับตรงนี้เราใช้กระดูกหมูแล้วก็น้ำเนี่ยจะเป็นน้ำข้น
อืม
นะครับเป็นสูตรน้ำข้น ส่วนวิธีวิธีการทานมาเลยไหมครับ
เอาละค่ะ ค่ะใช่ปกติคุณผู้ชมถ้าเจี๊ยบมาที่จังหวัดตราดนะได้มีโอกาสมาที่นี่ก็คือเราก็จะเป็นคนต่างถิ่นนะคะพี่กาลเกตแล้วก็ก็รับประทานแบบปกติแหละคือปรุงใส่พริกใส่น้ำจิ้มปกติรับประทานกับข้าวนะคะข้าวสวยร้อนๆแบบนี้แต่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยถ้าเป็นคนตราดคนที่รับประทานต้มเลือดหมูจริงๆจะต้องมีวิธียังไงคะ
ครับ อ่าครับ ครับ ครับก็จะเป็นถ้าเป็นรุ่นรุ่นโบราณหน่อยสูตรเก่าแก่หน่อยนะครับน้ำจิ้มเนี่ยเราก็จะมีถ้วยเล็กๆให้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราจะใช้วิธีการปรุงเข้าไปในน้ำเลยถูกไหมฮะ
ค่ะใช่
บางครั้งเราอยากจะอ่าเรียกว่าอะไรฮะภาษาชาวบ้านคือซดน้ำเนี่ยน้ำซุปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราปรุงมาเลยเนี่ยมันจะไม่ได้อ่ารสชาติของน้ำซุปดั้งเดิม
อืม
เราก็จะมีการแยกน้ำจิ้มแต่แยกน้ำจิ้มเนี่ยก็จะมีถ้วยเล็กๆแบบนี้ให้ครับนะฮะแล้วเราก็จะใช้ตัว สูตรตัวเนี้ยนะครับเทใส่เข้าไปนะครับ ตักใส่ไปเลยแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ
ครับสักสองช้อนถึงสามช้อนนะฮะ แล้วเราก็ปรุงด้วย พริกป่นนิดนึง
พริกที่นี่เผ็ดไหมคะ
พริกที่นี่ก็ปานกลางครับเพราะว่าเราทำเผื่อให้กับลูกค้า
ปานกลางนะคะ ค่ะ
นะครับไม่ที่ทานไม่เผ็ดมาก
อืม
พริกไทยเราใช้พริกไทยดำแท้นะครับไม่ไม่ผสมนะครับเป็นพริกไทยดำป่น
ค่ะ
นะครับใส่ลงไปนิดนึง
ของที่ขึ้นชื่ออีกอย่างคือพริกไทยดำเนี่ยแหละค่ะนะคะภาคตะวันออก
ครับ ครับ น้ำตาลนิดนึงนะครับเพื่อให้ได้รส
อืม
นะฮะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับไม่ต้องเยอะมาก ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับที่ทานเข้ากับเครื่องในหมูเป็นอย่างดีเลยนะครับคนให้เข้ากัน
เอาละ เอาละ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ให้ลองจิ้มทานดูเลยนะครับ
ใช่เดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวต้อง ลองชิมสูตรนี้ดูก่อนนะคะ เอาละ
โอเคครับ
ค่ะ นี่นะคะ นี่เลยคุณผู้ชมคะ ที่พี่การะเกดปรุงให้นะคะเดี๋ยวต้องชิมเพราะว่าจริงๆเนี่ยบอกตรงว่าไม่เคยมาปรุงแบบนี้นะคะเพราะว่าปรุงทานเสร็จกับนะคะของของคนต่างถิ่นที่นี้เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้คือจะเป็นการเหมือนกับว่า
ครับ
เราผสม
ครับ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็แยกสำหรับจิ้มทานได้
แยกจิ้มทานได้
เราก็ยังทานน้ำซุปตัวนี้ได้ตามปกติรสชาติเดิม
นะคะเดี๋ยวเราลองชิมน้ำซุปก่อนนะคะชม จริงๆแล้วคนชอบแบบไม่ปรุงก็คือสามารถที่จะรับประทานได้เลยนะคะรสชาติกลมกล่อมแบบ
ทานได้เลยใช่ครับ
น้ำซุปแบบรสจัดจ้านแต่มีความอร่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้นต้องลองลอง กินตรงนี้ อันนี้เป็นของเจี๊ยบแล้วนะคะ อืม
เขาจะมีความเข้มข้นของน้ำจิ้มเข้าไปช่วย
ต้องจะหอมพริกไทยขึ้นมา
ใช่ครับ
ค่ะอร่อยค่ะเออเดี๋ยวต้องลองกินแบบนี้บ้าง
ครับก็จะโดดเด่นขึ้น <laughs> ครับ
จะได้ค่อยๆรับประทานไปนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ
ครับ
ที่นี่ตั้งอยู่ที่จังหวัดตราดแต่อยู่ตรงไหนของจังหวัดตราดนะคะพี่การะเกด
เออเราอยู่เราอยู่ตรงหน้าเมืองเลยครับเวลาเราวิ่งเข้ามาในตัวจังหวัดตราดเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าจะอยู่ทางด้านขวามือก่อนถึงสามแยกที่จะเลี้ยวซ้ายไปอำเภอคลองใหญ่ นะครับ
อ๋อ
เราจะอยู่ด้านข้างของธนาคารกสิกรไทยเราเริ่มบริการตั้งแต่หกโมงเช้านะครับประมาณบ่ายโมงเราก็ก็เก็บละหมดแล้ว
อืม เนี่ยแหละค่ะสำคัญเลย
<laughs>
มาไม่ทันหกโมงมาไม่ทันปิดร้าน
ครับ
ทำไมเราต้องมาขายช่วงเช้าถึงแค่บ่ายคะเรามีแบบ ที่ตราดเนี่ยมีขายต้มเลือดหมูแบบช่วงช่วงเย็นไหมบ่ายถึงเย็นค่ำ
เอ่อก็อาจจะมีบ้างประปรายนะครับแต่การทานต้มเลือดหมูที่ดีเนี่ยคุณสมบัติของตัวเลือดเองนะครับอุปกรณ์ที่เรามาทำเนี่ยเหมาะกับการทานช่วงเช้าไม่ว่าจะเป็นตัวเลือดนะครับที่มันถ้าเราทานช่วงเช้าแล้วมันจะส่งประโยชน์กับทางเลือดของเรานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยมันมันก็จะ ไม่ไม่ไม่ค่อยส่งผลอะไรละนะครับและอย่างหนึ่งร้านเรานะเนื่องจากเราเปิดหกโมงเช้าเป็นช่วงที่คนทำงานเนี่ยนะครับเริ่มออกมาทำงานกันนะครับก็จะตอบโจทย์ไปจนถึงช่วงมื้อเที่ยง
ใช่ อืม ค่ะ
หลังจากเที่ยงเราเราก็จะเก็บแล้วครับเก็บร้าน
อืมเพราะฉะนั้น
ครับก็จะหมดทุกวัน
ก็จะหมดทุกวันเนาะเพราะว่าที่เข้ามาเนี่ยกำลังมองหาที่นั่งอยู่แล้วคุณผู้ชมคะว่าจะมีที่นั่งไหมอ่ะเพราะว่าคนนี่นั่งเต็มร้านแล้วก็เขาก็ไม่ได้รับประทานกัน
<laughs> ครับ
นานเนาะ
ใช่ครับ
พี่กระเกตเพราะว่าก็รีบทานรีบไปทำงานแล้วก็จะหมุนเวียนกันอย่างนี้ก็คือมาจองตรงนี้เลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะรับประทานได้
รีบทานรีบไปทำงานกันต่อ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นค่ะต้มเลือดหมูก็คือเน้นในช่วงเช้าคนทำงาน
ครับ
ซดน้ำซุปร้อนๆกลมกล่อมไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะรับทานได้ถึงบ่ายสอง
ครับ ครับ ครับไม่เกินบ่ายสอง
ประมาณบ่ายสองโมงนะคะก็หมด
ก็หมดแล้วครับ
อาจจะหมดก่อนด้วยซ้ำคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นค่ะอยากให้ทางพี่กาลเกตเนาะซึ่งท่านก็เป็นรองผู้อำนวยการนะคะของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดตราดแต่นี่ค่ะถ้าเกิดว่าเลิกงานแล้วเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แหละถ้าอยากเจอก็มาที่ได้นะคะ
ครับ ครับ พัฒนาฝีมือแรงงาน ครับ ครับ อ่าครับและอย่างหนึ่งผักที่เราใช้นะครับเราจะใช้ผักตำลึงอย่างเดียว
อ๋อ
ซึ่งบางที่เนี่ยอาจจะมีพวกผักกาดขาวอะไรเข้ามาร่วมด้วย
ค่ะ
แต่ดั้งเดิมของเราเราก็จะพยายามเน้นครับไม่เปลี่ยนก็คือใช้เป็นผักตำลึง ซึ่งมันมีคุณประโยชน์
อืม
มหาศาลอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็จะมีการเก็บทุกวันแล้วก็ใช้ไม่มีการที่จะใช้วัดซ้ำนะครับ
อื
เก็บวันต่อวันใช้วันต่อวันนะครับเพื่อเพิ่มประโยชน์ให้กับทางผู้บริโภคนะครับด้วยครับ
ม ค่ะ ใช่ สังเกตได้จากคนเข้าร้านของสดจริงๆนะคะแล้วก็
ครับ
หมดทุกวันเราทำใหม่ทุกวันนะคะแล้วก็มีผักมีหมูโอ้โหรับรองได้ว่าครบค่ะแล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆโอ้โหคุณผู้ชมต้องมาให้ได้ค่ะที่จังหวัดตราดค่ะอยู่
ครับ ใช่ครับ ครับ
เห็นชัดเจนมากเลยนะคะเข้ามาจังหวัดตราดอย่างที่พี่กระเกตได้บอกค่ะนะคะแล้วก็อยากจะให้ฝากร้านนิดนึงในเรื่องของเบอร์โทร จองโต๊ะดีกว่ามาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับถ้า
พอจะได้เนาะค่ะ
ถ้าต้องการจะมาเป็นคณะนะครับก็สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์
เป็นนักท่องเที่ยวใช่
ศูนย์ เก้า ศูนย์
ค่ะ
เก้า เก้า สี่ แปด เก้า ศูนย์ แปด นะครับเรายินดีรับเป็นกลุ่มคณะนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าไม่ได้จองก่อนหรือว่าไม่ได้โทรมาเนี่ยมันจะค่อนข้างช้าเพราะคนจะแน่นมากนะครับเราจะได้เตรียมไว้ให้ทันครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะ มาเป็นกลุ่มใหญ่ครอบครัวใหญ่มาเป็นหมู่คณะอย่างที่บอกจองเถอะค่ะถ้าเรามาแบบเออมาดูว่ามีที่ไหมบางทีเราอาจจะไม่ได้รับประทานที่นี่แล้วก็ไม่ได้กินของดีจังหวัดตราดของที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นค่ะมาจังหวัดตราดพลาดไม่ได้ต้มเลือดหมูจังหวัดตราดชื่อ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับประสานบริการ
ประสานบริการนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมได้รับทราบของดีจังหวัดตราดอย่างหนึ่งแล้วนะคะไม่พลาดต้มเลือดหมูนะคะขอบคุณทางด้านของพี่กระเกตมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เราเปลี่ยนสถานที่กันบ้างค่ะมาสูดอากาศที่บริสุทธิ์นะคะแต่ก็ยังอยู่กันที่จังหวัดตราดแต่ว่าที่นี่ที่ไหนเพราะว่าเห็นต้นไม้เนี่ยรายรอบบริเวณนี้หลากหลายชนิดหลากหลายพันธุ์ ผู้ที่จะปลูกต้นไม้ได้ต้องมีใจรักนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันซึ่งยืนข้างเจี๊ยบแล้วนะคะท่านเป็นอดีตข้าราชการมีใจรักในเรื่องของการปลูกต้นไม้นะคะชื่อคุณโกมลค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะวันนี้ลงมาเนี่ยเห็นได้ว่าร่มรื่นชุ่มชื่นในหัวใจในเรื่องของการปลูกต้นไม้มาก
ครับ
นะคะ เริ่มแรกของการที่เราเกษียณราชการมานะคะอดีตก็คือเคยเป็นอาจารย์สอนนะคะ
ครับเมื่อเมื่อก่อนนี้ก็ รับราชการสำนักงานเกษตรนะครับ แล้วหลังจากเกษียณแล้วหลังจาก early ออกมานะครับ ก็ ไปเป็นอาจารย์พิเศษ
ค่ะ
สอนนักศึกษาปริญญาตรีอยู่ ครับ
ก็มีความรู้เนาะ
ปีกว่าๆนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ มาทำ <laughs> เหมือนกับเป็นไรนาสวนผสมอ่ะมีไม้หนอกไม้ประดับ
ค่ะ
ไม้ผล
ก็คือทำงานเกษตรสอน
ฮะ
นักศึกษาสอนบัณฑิตเนี่ยแหละเกี่ยวกับเกษตรเนี่ยนะคะจนมีความรู้ความสามารถนะคะท่านอาจารย์คะก็ถือว่าเป็นอาจารย์มาก่อนแล้วนะคะพอ early หรือว่าเกษียณมาแล้วเนี่ยก็มาปลูกต้นไม้อย่างที่เราถนัดใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับครับ ครับ ก็ คือใจชอบอยู่ <laughs> พวกไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็มันมันก็ถือว่าก็ได้รายได้ด้วย
อ๋อ ค่ะ
นะมันก็
ท่านอาจารย์ปลูกแล้วมันก็มีความสุขมีรายได้แล้วนี่เราปลูกอะไรบ้างอะคะ
มีความสุขดี ครับครับ โอ้มีหลากหลาย
มีอะไรบ้างอย่างตรงนู้น
<laughs> เอ่อ อย่างอย่างนี้ก็ใบเลื่อยนะฮะ
มี
นี่นี่นี่
อ่าเดี๋ยวอาจารย์เข้าไปให้คุณผู้ชมได้เห็น
นี่เป็นใบเลื่อยนะครับใบเลื่อยอันนี้เป็นพวกเจ้าพญา
ค่ะ
นะเจ้าพญานี่เป็นพวกมอนสเตล่า
โอ้ยนั่นมาก่อนกำลังฮิตเลยนะคะท่านอาจารย์บอนสเตล่า
นี่ มอนสเตล่าฮะ อ่า ก็ตอนนี้ก็ยังยังพอมีราคาอยู่ยังพอขายได้แต่ก็มันจะลดลงมานิดนึง
ค่ะ อืม
ก็จาก หลักพันก็ลงมาเหลือหลักร้อย
ค่ะก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่เราปลูกแล้วมีความสุขแล้วก็ชุ่มชื่นแล้วก็สามารถที่จะเป็นรายได้ได้เหมือนกันนะคะในการปลูก
<laughs> นะครับ ครับ ฮะ
พืชชนิดต่างๆที่เป็นต้นไม้ประดับนะคะก็เราจะเน้นเป็นไม้ใบเหรอคะอาจารย์
อ่า มีทั้งไม้ใบแล้วก็ไม้ดอกเนี่ยก็จะเป็นพวกนาวัวผมตัดดอกขายฮะ
ดอกหน้าวัวก็คือเป็นเป็นดอกแดงๆอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับครับ อ่าดอก มันก็มีดอกเล็กดอกใหญ่แล้วแต่
อ๋อ
สิบบาทแปดบาทสามบาทห้าบาทแล้วแต่มันมันขนาดมันครับนี่อย่างนี้ก็สิบบาท
แล้วแต่ขนาดเนาะ ค่ะ
นี่ก็ใหญ่หน่อยนะครับ อ่า
อืมดอกหน้าวัวจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็ ครับครับ
ซึ่งก็มีความสวยงามแหละนะคะแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวแถบนี้จะเป็นดอกหน้าวัวนะท่านอาจารย์
ครับที่มี นาวัวแล้วก็มีไม้ใบก็ วางอยู่ทั่ว
อ๋อ บางทีอาจารย์ปลูกเยอะเนาะแล้วก็บางทีชื่อเนี่ยจะมีตาม
<laughs> ครับ ก็หลงหลงไปบ้างอะไรบ้าง
อยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่ในออนไลน์กันเยอะมากเลยค่ะ
ครับครับ
อันนี้คนที่สนใจต้นไม้ของอาจารย์นี่ส่วนใหญ่นี่เอาไปส่งไหนคะ
เอ่อ ส่วนมาก เขาจะมาซื้อฮะมาซื้อข้าง ที่ที่ที่ข้างในเนี่ย
เข้ามาดูเข้ามาซื้อเลยมาเลือกเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่เนาะท่านอาจารย์เนาะ
ครับคนคนในพื้นที่
แล้วก็ เขาจะรู้อยู่แล้วว่าทางอาจารย์ปลูกต้นไม้ขาย
ครับ
นะคะ
เขาก็ซื้อไปขายต่อ
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ตราดที่เป็นพื้นที่ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นในเรื่องของพื้นที่สีเขียวยิ่งมีการปลูกต้นไม้อนุรักษ์พันธุ์ต่างๆนี่ก็ถือว่าให้ความรู้กับผู้ที่ไม่เคยรู้จักต้นพันธุ์ด้วยนะอาจารย์นะเพราะอาจารย์ปลูกหลายชนิดมากบางทีก็ยังไม่รู้จัก
<laughs> ครับ ครับ อันนี้อันนี้เป็น เป็นหน้าวัวใบดำ
อ๋อ
นี่ หน้าวัวใบดำ
ดอกหน้าวัวใบดำไม่ไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ดอกแดงเนาะ
อ่า อันอันนี้เป็น เป็นเอ่อพัดหยกนี่พัดหยก
ค่ะ
อันนี้นาวัวใบเหมือนกัน นี่ก็นาวัวใบแต่มันจะออกเขียว
ค่ะ โอ้
ครับ
ก็เป็นไม้ใบสวยค่ะ ถ้าอยู่ยิ่งอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ด้วย
อันนี้อันนี้มอนสเตล่า
ค่ะ
นี่ทรงสวยนี่
อ๋อทรงตรงเนาะมอนสเตล่า
ฮะฮะ นี่มันก็แตก อันนี้ก็
เขาจะแตกหน่อเรื่อยๆใช่ไหมถ้าโต
คือคือเราเรา พอมันใหญ่ขึ้นมาเราก็ตัด เพื่อจะขยายพันธุ์ได้นะ
อืมเอาไปต่อไปไปแยกกระถางได้
ครับครับ ก็เวลาตัด มีข้อแล้วก็เอาไอ้ปูนกินหมากเราเนี่ยทากันเชื้อรานิดนึง
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไปชำใน
ไปชำ
ทรายหรือขี้เถ้าแกบ นะ
อ๋อ ก็คือเป็นวิธีการที่เราจะขยายพันธุ์เนาะของการปลูกแยกแล้วก็อันนี้ก็เป็น
ครับ อันนี้หน้าวัวนะหน้าวัวครับอันนี้ทำร้านให้หน่อย
หน้าวัวหมดแล้วคะ
<laughs> จะทำทั้งหมดก็ลงทุนสูงกัน
ทำไมปลูกหน้าวัวเยอะจังอาจารย์
ก็ตัดดอกขายฮะ
อ๋อเฉพาะตัดดอกเนาะ
ครับครับ ครับ
ต้นหนึ่งเขามีหลายหลายดอกไหมคะ
ก็มันแล้วแต่นะมันถ้าถ้ากระถางหนึ่งมันมีสองต้นมันก็จะออกมา
เวลาขึ้น
อ่าสองดอก
อ๋อ
ถ้ามีต้นเดียวมันก็จะออกดอกเดียวแต่มันก็จะทยอยออกเรื่อยนะครับ
มันจะใหญ่กว่านี้ไหมคะท่านอาจารย์โกมล
ใหญ่ใหญ่ฮะใหญ่
อ๋อใหญ่เนาะ
อ่าอันนี้มันยังยังคลี่ไม่ไม่หมดอ่าครับ
หน้าวัว ยังขี้ไม่หมดจะต้อง บานออกมาให้ใบใหญ่
จะมีหลายสี
และที่แขวนแขวนอยู่นี่อะไรคะท่านอาจารย์
เออกล้วยไม้มีหลากหลายพันธุ์ครับ
แต่ก็มันก็อยู่กับธรรมชาติแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นของดีที่เราสามารถที่จะ
มีทั้งแวนด้ามีทั้งอะไรต่ออะไรมัน
นำขึ้นมาได้
หลายอย่าง
ค่ะเดี๋ยวท่านอาจารย์มาทางนี้นะคะ
ครับ
เพราะว่านี่ก็คือเดินอยู่ในสวนของไม้ประดับไม้ใบมีหลากหลายพันธุ์
ครับ
ก็ถือว่าผู้ที่มีใจรักในการปลูกต้นไม้อ่ะจะชื่นชอบสารพัดเลย
มันมันมันโทรมไปหมดละมัน
ค่ะแต่เขาก็ให้ดอกนะท่านอาจารย์
ครับครับก็มีบ้าง
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอยู่รวมกันในต้นไม้เขาจะโตไว ยิ่งได้อากาศแบบนี้ด้วยเนาะ
คือมันจะพวกแวนด้าอะไรเนี่ยมันจะออกประมาณสัก เอ่อมกรากุมภาประมาณนั้นอันนี้มันมันเลยมาเข้าฤดู
อืม ก็ออกตามช่วงฤดู อาจารย์นี้ต้นอะไรคะเนี่ย
อันนี้เหรอ เอ่อข้าหลวง
อ๋อ
ข้าหลวงหลังลาย
ก็ต้องปลูกแบบนี้เนาะ
ก็ก็ตัดใบขายได้ส่วนหนึ่งหรือว่าจะเอาไปมันมี หลายๆปีคำก็จะใหญ่เนี่ยอย่างที่โคนทุเรียนเนี่ยใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ก็ สี่ห้าร้อยบาทถ้าว่าเป็นต้นใหญ่ๆ
ก็คือจากที่ปลูกมาหลากหลาย
คนที่เขาไปจัดสวนบ้างอะไรบ้าง เนี่ย
นำไปจัดสวนได้
ครับ
นะนำไปจัดสวนได้เป็นรายได้ที่คนชื่นชอบไปต่อยอดได้เพราะฉะนั้นการปลูกต้นไม้นี่
ครับ ฮะ ส่วนส่วนมากคนที่รับจัดสวนเนี่ยเขาก็จะมาหาดู
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นมาทางนี้นะคะเขาข้างบนกว้างมากค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่ามีแต่ต้นไม้ที่แบบโหยถ้าใครเห็นนี่ก็อยากจะได้ไปปลูกบ้างแหละ
ครับ ก็
มีหลากหลายพันธุ์
มาดูได้ฮะ
มาดูได้ที่ไหนคะอาจารย์โกมลเรามาได้ที่ไหนอะที่เนี่ย
ก็ ที่ที่ที่นี่หมู่สี่วังกระแจะครับ
ค่ะ
อำเภอเมืองตราดจังหวัดตราด
อาจารย์เบอร์โทรอะไรคะ
เบอร์โทรเหรอครับ ศูนย์หกสองห้าสามสอง
ค่ะ
เก้าเจ็ดเก้าสี่
อืม ถ้าเกิดมาไม่ถูกโทรมาที่เบอร์ของอาจารย์โกมลเบอร์ที่บอกไปเมื่อสักครู่
ครับครับ ครับ
นะคะเพราะว่าทางเข้าบางทีเนี่ยตามธรรมชาติหรือของจังหวัดตราดนี่คือทุกพื้นที่มีทั้งปลูกไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ
ก็ ฮะ ครับ
นะคะ
ก็ก็ทางด้าน หลังนู้นก็จะเป็นไม้ผล
ค่ะ
มีเงาะทุเรียน
อาจารย์รู้ชื่อหมดไหมเนี่ยต้นไม้
ก็จำไม่ได้หมด <laughs>
<laughs> แต่สวยมากค่ะ
อันนี้พวกนี้ทรัพย์ประเสริฐวันนี้โกศลนี่
โกศลเขามีหลายแบบนะคะอาจารย์
นี่นี่ เป็นไม้ที่ชนะประกวดผมไปซื้อมาจากสมุทรปราการเนี่ยนะ
โอ
แหล่ง
้ ไปชมต้นไม้หลากหลายที่
เจ้าเจ้าของเขาเขาส่งประกวด <laughs> เราก็ไป
แล้วก็ไป
เจ้าขอแบ่งเข้ามาพอดีตอนนั้นพวกพวกเป็นเกษตรอำเภออยู่ที่พระประแดงอ่ะ
นำต้นไม้ ที่ประกวดได้ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็เลยไปขอแบ่งเข้ามา
แต่สีสันสวยนะคะต้นโกศลมีหลายแบบหลายรูปแบบหลายใบ
ครับ มีมี มันจะมีอย่างสีชมพูก็มีใบดำอยู่ทางด้านนู้น
โอ้ อาจารย์นี่ถามจริงๆเพราะว่าใจรักในการปลูกต้นไม้ด้วย
ใช่ใช่ <laughs> มันชอบ
แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของเกษตรด้วย
ครับ
ทำให้เราสามารถที่จะดูแลต้นไม้เราได้
ครับ
รู้วิธีการเลยเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเกิดก็ใครสนใจนะคุณผู้ชมคะมากันได้อย่างที่อาจารย์โกมลบอกเพราะว่าที่นี่เนี่ยรับรองได้ว่ามาแล้วอ่ะ ต้นไม้บางชนิดเนี่ย ไม่เคยเห็น และราคาก็แตกต่างกันไปตามความชอบ
ส่วนอ่าส่วนมากผมผมจะขายค่อนข้างจะจะถูก <laughs> เพราะว่า
ค่ะหนูจะให้เน้นย้ำในเรื่องของการมาที่นี่หน่อยสนใจต้นไม้ของอาจารย์โกมลเนี่ยมาได้ที่ไหนอยู่บ้านอะไรเบอร์โทรอะไรอีกครั้งอะค่ะ
ครับผมก็ติดต่อมาได้ที่ผมนะครับโกมลศรีสะอาด เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง ห้า สาม สอง เก้า เจ็ด เก้า สี่ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่สี่ ตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดครับ
คุณผู้ชมทราบแล้วนะคะว่าจะติดต่อท่านอาจารย์โกมลยังไงนะคะท่านก็ปลูกต้นไม้หลากหลายพันธุ์นะคะเป็นต้นไม้ใบมีไม้ดอกด้วยนะคะก็คือทั้งหมดนะคะไม้ดอกไม้ประดับสวยงามมีให้เลือกหลากหลายเพราะฉะนั้นก็ติดต่อมากันได้เพราะว่าที่นี่ก็ถือว่าเป็นของดีบ้านฉันที่เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะอาจารย์โกมลคะ
ครับผมครับ
ทำให้มีความสุขในเรื่องของการอยู่กับต้นไม้นะดูแลต้นไม้มีเยอะแยะมากมาย
ครับ
อะไรที่เราไม่รู้อ่ะเราจะได้เห็นแหละที่นี่นะคะเขาจะมีสายพันธุ์ของต้นไม้ใบที่เราต้องการอาจจะเป็น
ครับ อ่ะ ก็อย่างเช่นยางอินเดียด่างอยู่ข้างหลังนั่นก็ก็เป็นยางอินเดียด่างกับสีดำ
ไม้ใบที่คุณผู้ชมอยากหาด้วย อืม ค่ะนั่นนะคะ
สีดำอยู่ทางด้านนู้น
เพราะฉะนั้นมาได้เลยอาจารย์จะแนะนำเลยว่าไม้ใบแต่ละชนิดถ้าใครสงสัยไม้ใบแบบไหนก็ติดต่ออาจารย์โกมลได้หรือว่าตามเบอร์โทรที่บอกไปวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์โกมลมากนะคะท่านเป็นอดีตข้าราชการที่เออรี่มาแล้วก็มีใจรักในเรื่องของการปลูกต้นไม้นะคะต้องขอบคุณท่านอาจารย์โกมลค่ะ
ครับ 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 ครับขอบพระคุณครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมได้เห็นแล้วว่าของดีจังหวัดตราดมีหลากหลาย ครั้งต่อไปเจ๊จะนำคุณผู้ชมไปที่ไหน รอติดตามชมกันให้ได้ในรายการของดีบ้านฉันนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการเลยเดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับท่านอาจารย์กมลนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ